เขาฟอด เสียงรถใครมาล่ะ ยินแต่เสียงรถมองไม่เห็นตัว อ๋อ ใครล่ะเนี่ย หมาตัวนึงวิ่งตาม ใคร แบบแบบ หมาก็ตัวนี้คือมัน มันไม้โมก โมกพรชัยนะมัน แล้วก็ขี้ทิ้ง คือถอนโอ้กำลังโอ้กำลัง เปี้ยเลย ไม่ห่างหรอกพอดีแล้ว ในในถอนชีทำไมคือถอนทิ้งเหรอ ตัวนู่นนี่
เออที่สวนนู่นน่ะก็ให้หลานโตยัง ไม่สวน มีท่านให้สวน
นี่เอา บอกเขาอย่างกันนั่นบอกสิ
เป็นมือร้องแล้ว ขายกลับบ้าน
เสียงอะไรล่ะ
ในกระจายปัดปัด นั่นแหละ
เสียงกระรอกหรือเสียงอะไร อ่านี่เขียวเขียวดี เข่งมันก็บาดกับจองในเข่งเนาะ เสียงตัวอะไร นี่จะเสียงที่เขาเป็นไง ไม่สามารถจะเห็นได้หรอก ป่ารกทึบ ป่าอนุรักษ์ แล้วใครฟันไม้ตรงนี้ เขาผาแดง